จากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดมีพรมแดนติดพึ่งพาเศรษฐกิจกัน มาวันนี้ชาวแคนาดาแบนสหรัฐเกลียดทรัมป์ไม่อยากแม้กระทั่งพูดชื่อ Americano อ้าวกาแฟก็ผิดไปด้วย อะไรเปลี่ยนความสัมพันธ์สองประเทศนี้ถึงขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบขนาดนี้ ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและแคนาดาเกิดขึ้นหลังโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่ 2 เขาเริ่มเรียกนายกของแคนาดาในตอนนั้นว่าจัสติน ทรูโดผู้ว่าการรัฐแคนาดาผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นทรัมป์ยังเรียกแคนาดาว่าเป็นรัฐที่ 51 ของอเมริกา และเรียกว่าเป็น small America แบบบ่อยๆ ย้ำๆถี่ๆด้วย นี่ก็สร้างความไม่พึงพอใจต่อชาวแคนาดาที่มองว่าสหรัฐต้องการผนวกแคนาดาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกา และยังยัดเยียดความเป็นอเมริกาให้พวกเขาด้วยนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาเกลียดมาก อัตลักษณ์ประจำชาติของแคนาดาคือไม่ใช่คนอเมริกัน และพวกเขาแตกต่าง การมาพูดว่าคุณควรเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาถือเป็นการโจมตีรากฐานสำคัญของแคนาดา แต่ความบาดหมางไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะคำพูดของทรัมป์เท่านั้น แต่ยังมีนโยบายการขึ้นภาษีที่ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดาเป็น 25%แคนาดาเองก็ประกาศจะตอบโต้และขึ้นภาษีกลับเช่นกัน เรียกได้ว่ากลายเป็นสงครามเศรษฐกิจและสงครามอารมณ์ไปในเวลาเดียวกัน
There's someone who's trying to do the opposite. There's someone who's trying to weaken our economy. Yeah. Donald Trump. Donald Trump. And Donald Trump.
จริงๆ แล้วแคนาดาและสหรัฐต่างเป็นเพื่อนบ้านที่พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดไม่ว่าจะทางเศรษฐกิจ ทางการทหารและการซื้อสินค้า ดังนั้นการขึ้นภาษีก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อทั้งคู่เลย แต่ผู้ที่เสียหายมากกว่าก็คือแคนาดาที่มีประเทศเล็กกว่า ดังนั้นชาวแคนาดาจึงมองว่าสหรัฐต้องการบีบแคนาดาด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แน่นอนชาวแคนาดาก็ตอบโต้เรื่องนี้ โดยรัฐบาลแคนาดาจำกัดการเข้าถึงสินค้าอเมริกันบางประเภท ร้านค้าหลายร้านติดป้ายสินค้า Made in Canada และแบนสินค้า Made in America ไป จนถึงร้านกาแฟที่เปลี่ยนชื่อเมนู Americano เป็น Canadiano เอาใจลูกค้าที่ไม่อยากพูดคำว่าอเมริกา และยังปลุกกระแสการพูดถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมแคนาดาด้วย แต่ทรัมป์มาแล้วก็ไปใน 4 ปี แต่ความสัมพันธ์ของแคนาดาและอเมริกาจะบาดหมางกันนานแค่ไหน ที่ผ่านมาแคนาดาและสหรัฐแทบไม่มีเรื่องบาดหมางและเป็นเส้นเขตแดนที่มีแต่สันติภาพ แต่มีการวิเคราะห์ว่าการเข้ามาเพียงไม่กี่เดือนของทรัมป์ทำให้เกิดโอกาสที่จะแตกแยกทางการเมืองหรือเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐและแคนาดา ซึ่งกินเวลานานหลายทศวรรษในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เหมือนความสัมพันธ์ของคน บาดหมางกันไปแล้วครั้งหนึ่งก็ส่งผลต่อความรู้สึก hurt กันได้ง่ายๆในอนาคตด้วย ทั้งล่าสุดมาร์ค คาร์นีนายกแคนาดาคนใหม่ก็ประกาศหลังรับตำแหน่งเลยว่าแคนาดาจะไม่มีวันเป็นของสหรัฐ จึงต้องติดตามต่อว่าความสัมพันธ์ขมๆนี้จะเป็นอย่างไรต่อ และคาร์นีที่มาถึงก็เจอภารกิจหนักจะรับมือกับทรัมป์อย่างไร